สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิติมาสิริค่ะ ชั้นป .สาม ค่ะ เลขที่ สิบสี่ ค่ะ วันนี้โรงเรียนหนองอ้อวันเพ็ญค่ะ วันนี้หนูจะมาท่องเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า โควิดโรคร้าย วุ่นวายนักหนา ติดกันทั่วหน้าไม่ว่าหญิงชาย บางคนเป็นหนัก ร้ายนักวุ่นวาย เชื้อแพร่กระจาย ทำลายทุกคน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุพิชา บัวทอง ชั้นป สาม เลขที่เก้าค่ะ โรงเรียนหนองอ้อบำเพ็ญค่ะ วันนี้จะมาท่องกลอนสี่ เชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ค่ะ แต่งเองค่ะ โควิดตัวร้ายมีหลายสายพันธุ์ ถ้าคิดป้องกันจะทันโรคภัย สวมแมสเสมอ เมื่อเธอพบใครจงระวังไว้ อย่าใกล้ชิดกัน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวัชราพันธ์เกิดวัดวังค่ะ ป สาม เลขที่สิบห้า วันนี้หนูจะมาอ่าน กรสี่เชื้อไวรัสโคโรนาค่ะ โควิดโรคร้ายมีหลายสายพันธุ์ คนไทยกลัวกัน ต่างกันหลบหนี ช่วยกันระวัง ความหวังยังมี ห่างไกลโรคนี้ โชคดีเถิดเอย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายลาเกสเซครับวันนี้จะมาอ่านกรสี่ เครื่องเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ครับโรคโควิดร้าย หลากหลายสายพันธุ์ ผู้คนกลัวกัน ต่างพังหลบหนี ถ้าไม่ระวังจะพังทันที หมู่ญาติไม่มี ชีวิตสิ้นเอยผมครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรณชาช่างฟ้อน ป สาม เลขที่ สิบสาม โรงเรียนหนองอ้อบำเพ็ญ วันนี้หนูจะมาท่องกลอนสี่เชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ค่ะ โควิดนั้นร้าย เชื้อร้ายนั้นกลาย ติดคนมากมาย จนกลายเป็นเหยื่อ เราต้องช่วยเหลือ จนเบื่อในเมื่อ ถึงแม้มีเหงื่อ ต้อง ต้องเชื่อสายตา ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนกิจนาเวศวันนี้ผมจะมาท่อง เชื้อไวรัสโคโรนาครับ โควิดเชื้อร้ายทำลายชีวิต เราต้องช่วยคิดพิชิตโรคร้าย ช่วยแพทย์ป้องกัน เธอฉันมิวาย ป้องกันเชื้อร้าย ปลอดภัยทุกคน ผมครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรามินปิ่นทอง วันนี้ผมจะมาอ่าน บทกลอนโควิด สิบเก้า ที่ผมแต่งเองครับ โควิดต้องรู้ มีอยู่ทุกที่ ป้องกันให้ดี เรานี้มีชัย ใส่แมสเอาไว้ จะได้ปลอดภัย ไม่ต้องสงสัย มีชัยเหนือมัน ขอบคุณครับ